สุดท้ายก็มาที่งาน Thailand Industry Expo 2016 หรือมหกรรมซื้อขายของไทยใช้ของดีที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจัดขึ้น เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมไทย บนเวทีการค้าโลก และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน และเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคอุตสาหกรรมไทย ซึ่งกลุ่มบริษัท DEESTONE ผู้ผลิตยาง DEESTONE นั้น ก็ได้เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย พร้อมโชว์ศักยภาพในนามแบรนด์ของคนไทยนำผลิตภัณฑ์ยางหลากหลายประเภทที่ผลิตขึ้นเข้ามาโชว์ในงานมากมาย รวมถึงโปรโมชั่นดีๆ อีกด้วย
ในวันนี้ทางกลุ่มบริษัท DEESTONE เราก็ได้มาเข้าร่วมงาน Thailand Industry Expo 2016 นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยทางกลุ่มบริษัท DEESTONE เองก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มบริษัทของเราก็คือยางล้อทั้งหมดมานำแสดงนะครับ ได้แก่ยางรถเก๋งรถปิกอัพนะฮะแล้วก็ยางรถบรรทุกเรเดียนนะครับยางอุตสาหกรรม ยางเกษตรกรรม ยางมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยางจักรยานมานำแสดงในงานครั้งนี้ด้วยนะฮะในวันนี้เราก็มี นวัตกรรมมานำแสดงนะครับ ก็คือมีตัวยางใหม่ของเราตัวยาง Expedite R801 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยางสปอร์ตของเรานะครับ แล้วก็จะมียางตัว Premium Tourer RA01 เป็นยางกลุ่ม comfort นะครับ แล้วก็จะมียาง Snow Tire เป็นยางหิมะนะฮะ เป็นยางที่ใช้กับ ประเทศเมืองหนาวนะครับ ก็มีการนำมาแสดงในวันนี้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีการจัดโปรโมชั่นในงานนะครับท้ายที่สุดทางผมเองก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะฮะได้ร่วมทดลองนะฮะผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบริษัท DEESTONE ดู แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลต่างๆนะฮะผ่านทางช่องทาง www.dstone.com นะครับหรือทาง Facebook DEESTONE นะครับยังไงก็ฝากทางยางของ DEESTONE กับทุกๆท่านกับผู้ชมทางบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับ